คารวะท่านอาจารย์ที่เคารพและศรัทธายิ่งค่ะ เจริญธรรมพี่น้องจิตอาสาและหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ดิฉันเมตตาโพธิสุทธิ์ค่ะ อายุ สี่สิบ ปี เป็นผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรม รุ่นที่หนึ่งนะคะ คือตอนแรกก็ไม่ได้ <laughs> ไม่เคยคิดตั้งใจที่จะส่งการบ้าน เพราะว่าที่ที่สมัครก็คือ เพื่อที่จะให้รู้ว่ามีเราอีกคนหนึ่งนะที่สนใจเรียนรู้ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะได้ใบประกาศอะไร ทีนี้ก็คิดจริงๆก็คือการที่เราส่งการบ้านก็เหมือนกันได้พัฒนาตัวเองอะค่ะ ช่วงแรกๆก็ไม่ได้ส่งเลยทีนี้ก็ เลยถามพี่เลี้ยงค่ะที่ พี่นิดที่อยู่สวนสามอะค่ะ ว่ายังส่งได้อยู่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อมานานแล้ว ที่เขาบอกว่าส่งได้ตลอดก็ก็เลย ตั้งแต่นั้นก็เริ่มส่งมา ก็วันนี้ที่จะคือที่บ้านนะคะพ่อกับแม่ค่ะ ตัวเองอาชีพรับราชการนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่ทำสวนแบบใช้สารเคมีอยู่อะค่ะ ก็ แต่ พอตอนโควิดเริ่มระบาดอะค่ะ ก็มาเริ่มปลูก ผัก กินเองบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ทีนี้แม่เขาก็เห็นแหละค่ะ แต่ส่วนพื้นที่อื่นเขาก็ยังทำแบบใช้ใช้สารเคมีอยู่เหมือนเดิม ทีนี้ <coughs> คือเราก็เข้าใจได้ตรงที่เขาใช้สารเคมีเพื่อเร่งลูกเร่งผลแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคอยู่ทีนี้ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเขาก็แบนสารเคมีที่เป็นยาฆ่าหญ้าไกลโฟเซตอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วนะ เดี๋ยวหญ้าในสวนเนี่ยหนูตัดให้หนูดูแลให้หมดเลยเงี้ย ก็ตอนแรกก็เหมือน แม่ จะเข้า ใจอะค่ะ ก็โอเคเราก็ตัดให้ แต่ว่ามีบางครั้งที่บางทีหญ้า ยาวๆเราตัดไม่ทันบางทียุ่งๆเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างอะไรเงี้ยค่ะ แม่เขาก็ จะจ้องจะฉีดแล้ว <laughs> ก็อย่างเงี้ย คือ พิษของสารเคมีอะค่ะมันสะสมก็อธิบายแม่ฟัง แม่เขาก็เถียงบอกว่า ฉีดแล้วมันก็สลายไปไม่งั้นน่ะ หญ้ามันจะขึ้นใหม่ได้ยังไง <laughs> เขาก็คิดแบบนี้ทั้งพ่อทั้งแม่พูดเหมือนกันหมดเลยเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ หลายครั้งค่ะที่เป็นแบบนี้ก็ก็เถียงกันพอเห็นแม่จะฉีดยาหญ้าละจะจะเถียงกันอยู่ <laughs> สรุปก็คือ เราทำไม่ได้ <laughs> ช่วยไม่ได้ ก็เลยต้องปรับใจตัวเองอะค่ะว่า โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของเรา ต่อไป ให้พ่อกับแม่ทำไม่ไหวแล้วเราเข้ามาทำเองเนี่ยเราก็มาฟื้นฟู ที่จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้สารเคมี ก็กะว่าอีกประมาณ สี่ถึงห้า ปีอะค่ะจะลาออกจากราชการแล้วก็ มา ทำเกษตรไร้สารพิษอะค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่า ปัญหาที่แก้ได้ก็คือแก้อะไรที่แก้ไม่ได้ง่ายกว่าค่ะ คือไม่ต้องแก้ <laughs> ทำใจยอมรับค่ะ ก็ขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนอาจารย์ก็รับกลับ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ นี่เราทำความผาสุกที่ใจเราได้นะคะ คุณคุณเมตตาเราก็ มีความกล้าที่จะยอมรับในสิ่งนั้น เป็นกล้าข้อไหนคะ เดี๋ยวเรา เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวแชร์ให้ดูว่าเป็นกล้าข้อไหน
ค่ะ จ้ะ
อ่าต้องเข้าไปดูในนี้ เดี๋ยวนะคะ วิธีเข้าไปในช่องทางที่เมื่อวานนี้ดร.ผุษดีแนะนำนะคะ ว่าเราสามารถที่จะ เข้าไปดูใน เว็บไซต์หมอเขียว ดอท เน็ต ได้นะคะ เว็บไซต์หมอเขียว ดอท เน็ต เพื่อที่จะเข้าไปดูข้อมูล ข้อมูลที่เราจะค้นหาคือคำว่ากล้านะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปด้วยกันเลยนะคะ เนี่ยเขาเราพิมพ์คำว่าหมอเขียวนะคะ พิมพ์คำว่าหมอเขียว ก็จะเข้ามา ในนี้เราเลือกดูมีหมอเขียวทีวี ยูทูป นะคะ เราไม่ไม่เอาข้อนี้นะคะ เราจะเลือกหมอเขียว ดอท เน็ต ค่ะ เข้าไปในหมอเขียว ดอท เน็ต เราจะค้นหาคำว่า ค้นหาเลยนะคะคำว่ากล้านะคะคำว่ากล้า ก็จะมีกล้าแปดประการนะคะ กล้าแปดประการเป็นเป็นภาพนะคะ ความกล้าพาพ้นทุกข์แปดประการ ดับความกลัวด้วยความกล้าแปดประการ คือปัญญาพาพ้นทุกข์แก้ทุกปัญหาในโลกค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณเมตตากล้าอะไรคะ
กล้า
ข้อที่หนึ่ง กล้าให้เกิดดีนี่ไม่ใช่นะคะ
ใช่ไม่ใช่
ข้อที่สอง กล้าให้เกิดวิบากร้าย ก็ ยังไม่ตรงซะทีเดียวนะคะ แต่ก็เกิดวิบากร้ายในใจเรานั่นแหละ แต่เราก็กล้าให้เกิดได้นะคะ
ไม่ใช่ จ้ะ
ข้อที่สามนี่ค่ะ ข้อที่สาม
อ๋อ
กล้าให้ดีไม่เกิดเมื่อวิบากร้ายขวาง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
โอเค ค่ะ ใช่
ค่ะ ตรงนี้เราก็มีใจผาสุกได้นะคะ
ข้อสาม
ใจผาสุกได้จากการที่เราทำเต็มที่แล้วแหละ แล้วก็ยังตรงกับอีกหลายข้อนะคะ อย่างเช่นข้อที่หกเนี่ย กล้าที่จะทำกิจกรรมการงานให้พอเหมาะจริงๆก็คือการที่จะประมาณในการที่จะ ทำกับพ่อแม่ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็คือเราประมาณแก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอเค มาทบทวนเทียบเทียบเคียงกับที่อาจารย์ย้ำในเรื่องของความกล้าแปดประการนะคะ ถ้าเรากล้าที่จะยอมรับให้เกิดสิ่งที่ สิ่งที่ไม่ดีได้ ด้วยใจเป็นสุขได้ เพราะว่าเมื่อมันมีวิบากร้ายมาขวางเราก็ยอมรับนะคะ แล้วก็ทำใจเราให้ผาสุกนั่นแหละคือ คือข้อสำคัญที่สุด แล้วเราก็ทำได้ก็เบิกบานยินดีนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
จ้ะขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปเชิญดร.ผุษดี